เขากำลังหยามฝีมือคู่ต่อสู้อย่างเห็นได้ชัด ราวกับว่าอีกฝ่ายเป็นงานง่ายสำหรับเขา ชื่อของเขาคือเอไลแฟรงค์และสีหน้าที่ดูหมิ่นของเขาเหมือนประกาศความเหนือของตัวเอง แม้กรรมการจะพยายามเตือนให้เคารพคู่ต่อสู้ เขาก็ยังแสดงพฤติกรรมหยาบคาย ทันทีที่การต่อสู้เริ่มขึ้น เอไลแฟรงค์ดูจะสนุกกับการกวนประสาทคู่ต่อสู้มากกว่าการสู้จริง เขาโจมตีจังหวะที่คู่ชกคาดไม่ถึง และทำให้คู่ต่อสู้ล้มลงได้ แต่เอดูอาโดกลับลุกขึ้นทันที และสวนกลับอย่างดุเดือด หมัดที่หนักแม่นยำ กระหน่ำใส่เขาเหมือนพายุฝน ความหยิ่งยโสของเอไลแฟรงค์เริ่มลดลงทุกวินาที ในขณะที่ดูเหมือนเขากำลังจะได้รับผลกรรมสิ่งที่ทำไป แต่เสียงระฆังหมดยกแรกก็ดังขึ้นซะก่อน แต่มันยืดชีวิตได้ชั่วคราวเท่านั้น เพราะในยกที่สองเอไลแฟรงค์พยายามจับคู่ต่อสู้ทุ่มลงพื้น กลับกลายเป็นตัวเองที่เป็นฝ่ายพลาดท่า จนโดนคู่ต่อสู้กระหน่ำเอากำปั้นตอกหน้าอย่างหนักหน่วง สุดท้ายกรรมการทนดูไม่ไหว ต้องโบกมือยุติการแข่งขัน เมื่อเอไลแฟรงค์ทรุดลงในมุมเวที ก็ไม่มีแม้แต่วี่แววของความเย่อหยิ่งบนใบหน้าที่บวมช้ำของเขาอีกต่อไป